มาแล้วค่ะ
พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ
ค่ะ แหม มาส่งเร็วมากเลยนะคะ ทันใจจริง
ก็ต้องมาเร็วอยู่แล้วสิคะคุณลูกค้า ถ้ามาช้าก็โดนคอมเพลนสิคะ
ๆ ค่ะ
ค่าพิซซ่าสแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไปเนื้อทองกินพิซซ่าดีกว่า หอม
หืม อร่อยมากเลยอะลูกหมู
จริงเหรอ หืม อร่อยจริงด้วยอ่ะ วันหลังเราสั่งมากินอีกนะ
ดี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 เราสั่งมากินกันทุกอาทิตย์เลยดีกว่า
ได้อ่ะชน
จัง
มาหิวอะไรตอนนี้เนี่ย ทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะ
หืม น่ากินจังเลย ขอชิมสักคำก่อนละกัน เอ้า ทำไมพิซซ่ามันขนาดเล็กลงล่ะคะ พวกเราสั่งถาดใหญ่ไปนะคะ
นั่นสิคะ เล็กลงจริงด้วย
ฉันไม่รู้ค่ะ ทางร้านเขาทำมาให้ ฉันมีหน้าที่แค่ส่งเฉยๆ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ร้านเขาเข้าใจผิดหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ ขนาดมันลดลงเห็นๆเลยนะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ
ขอบใจจ้า ฉันไม่ได้สั่งไซส์นี้นะ ฉันสั่งไซส์ใหญ่ไป ลองเช็คออเดอร์ดูดีๆสิ ส่งผิดหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ผิดนะคะ ออเดอร์นี้ของคุณจุ๋มส่งถูกต้องแล้วค่ะ
หรอ ทำไมเล็กจัง ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย ดูในรูปเหมือนจะได้เยอะกว่านี้
ขนาดที่คุณลูกค้าสั่งได้เท่านี้ถูกแล้วค่ะ ทางร้านเขาทำมาแบบนี้
หรอ เธอแน่ใจนะ ว่าที่ร้านเขาทำมาแบบนี้จริงๆ
ค่ะ แน่ใจค่ะ จ่ายเงินด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปวิ่งงานต่อแล้ว
คงไม่ได้ ฉันได้รับสินค้าที่ไม่ตรงตามปก ฉันสั่งไปมันใหญ่กว่านี้ นี่มันเล็กกว่าตั้งเยอะ
อ้าวคุณ จะเล็กจะใหญ่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ ก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก ป้าก็ไปคอมเพลนกับร้านเขาสิ อย่ามาทำให้ฉันเดือดร้อนน่ะ
คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ
อุ๊ย รับผิดชอบอะไรกัน ฉันเป็นแค่คนส่งนะ ป้าบ้าหรือเปล่าเนี่ย หืม ป้านี่มันเป็นลูกค้าที่แย่มากเลยนะ เอาเปรียบไรเดอร์ ป้า อย่าทำให้หนูอารมณ์เสียไปมากกว่านี้เลยนะ จ่ายมาดีๆเถอะ ถ้าไม่จ่าย ฉันจะไปแจ้งความ ป้าโดนเล่นงานแน่
เอาสิ อยากแจ้งก็แจ้งเลย เพราะว่าฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
อะไรป้า รู้เรื่องอะไร ป้าพูดอะไรของป้าเนี่ย
ก็เรื่องที่คุณแอบกินพิซซ่าของลูกค้ายังไงล่ะ
แม่คะ หนูสั่งพิซซ่าร้านเรามากินตั้ง2 รอบ แต่มันได้ไม่เหมือนกันเลยอะค่ะ
ฮะ ไม่เหมือนยังไงอะลูก
ก็ขนาดเล็กลง แล้วก็ให้เครื่องน้อยลงนะสิคะคุณแม่
ร้านเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ขายไม่ดีก็เลยต้องลดต้นทุนหรอ
ไม่นะลูก แม่ไม่ได้สั่งอะไรพนักงานเลย
แต่เราพูดจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าแม่ไม่เชื่อ แม่ลองเข้าไปดูหน้าเพจก็ได้ค่ะ มีคนมาร้องเรียนเต็มเลย
งั้นแม่ขอดูก่อน จริงด้วย งั้นเดี๋ยวแม่โทรไปคุยกับพนักงานที่ร้านก่อนว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
ฮัลโหลครับคุณจุ๋มมีอะไรเหรอครับ เออไม่นะครับพวกเราก็ให้ปริมาณเท่าเดิม ลูกค้าที่เขามาซื้อหน้าร้านก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ
โอเคโอเคขอบใจมาก หน้าร้านก็ปกตินะลูก
อ้าวเหรอคะ แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง
แม่ว่าแม่ต้องสั่งมาด้วยตัวเองแล้วล่ะ เป็นเพราะไรเดอร์นี่เอง
นี่สรุปคุณเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าเหรอเนี่ย
ใช่ ตั้งแต่ฉันเปิดร้านมาฉันก็ไม่เคยมีปัญหา จนได้มาเจอไรเดอร์ที่เห็นแก่ตัวแบบเธอนี่แหละ
คุณคะ ถ้าคุณคิดจะไม่ซื่อสัตย์ก็อย่ามาทำงานบริการเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะการที่คุณทำแบบนี้มันทำให้ผู้บริโภคเสียความรู้สึก
แต่ ฉันไม่ได้ทำนะ พวกคุณน่ะมั่วหรือเปล่า
หืมนี่ยังจะกล้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ
ถ้าคุณยังไม่ยอมรับความผิด ฉันจะเอาคลิปที่ถ่ายเมื่อกี้ประจานลงโซเชียลนะคะ
ไม่ค่ะ อย่านะคะ อย่าประจานฉันเลยนะคะ
ประจานอย่างเดียวคงไม่พอ ฉันจะแจ้งบริษัทของคุณให้ลงโทษคุณอย่างหนัก
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ ไม่นะคะ อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ ไม่งั้นฉันตกงานแน่ อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ นะคะคุณ ฉันขอร้องแล้วค่ะ
ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ การที่เธอทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องและไม่สมควรอย่างยิ่ง แค่สร้างความเดือดร้อนให้ลูกค้ายังไม่พอ มันยังทำให้ร้านฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงอีก
ใช่ค่ะ แม่ฉันเปิดร้านนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจ คุณจะมาทำลายมันแบบนี้ได้ลงคอเหรอคะ
กลับตัวกลับใจซะนะคะ แล้วก็ไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับลูกค้าคนอื่นด้วย เขาก็คงรู้สึกไม่ต่างจากพวกฉันหรอก
ค่ะ ฉันจะกลับไปขอโทษลูกค้าทุกคน แล้วก็จะพยายามหาเงินไปชดใช้ให้เขานะคะ ฉันขอโทษพวกคุณจริงๆนะคะ ไม่น่าเห็นแกกินเลยเรา
มันไม่รู้สึกจริงด้วยค่ะที่รัก นั่งนิ่งเชียว
เป็นไงล่ะหยก เธอไม่ยอมหย่ากับฉัน เธอก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ช่วยไม่ได้นะหล่อน ถ้าอยากดื้อด้านเอง
เราไปกันดีกว่าที่รัก เรามีคุยธุรกิจกับคุณป้าจุ๋มต่อ
ค่ะที่รัก
หุ้นบริษัทกำลังขึ้นสูงเลยนะ แบบนี้บริษัทคงจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ไม่ทราบว่าคุณปีเตอร์เอาเอกสารมาให้ป้า คุณปีเตอร์อยากจะซื้อหุ้นเพิ่มเหรอคะ
เออไม่ใช่ครับป้าจุ๋มคือว่า ผมอยากขายหุ้นของบริษัทหยกนะครับ คือว่า ผมอยากขายหุ้นของบริษัทหยกครับ
อ้าว ขายทำไมล่ะคะ หนูหยกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออ <laughs> ไม่มีครับ แค่อยากขายเฉย
เออขอโทษนะคะ คุณปีเตอร์ขายไม่ได้หรอคะคุณจุ๋ม
ไอ้ขายนะขายได้ค่ะ แต่ต้องให้หนูหยกเขารับทราบและเซ็นยินยอมก่อน
แต่คุณจุ๋มคะ คุณจุ๋มเป็นป้าคุณหยก คุณจุ๋มก็รู้นี่คะ ว่าคุณหยกป่วยอยู่ยังไม่พร้อมทำงาน เลยให้อำนาจคุณปีเตอร์ในการตัดสินใจทุกอย่าง
ๆนั่นสิครับ ป้าจุ๋มเราสองคนเป็นสามีภรรยากันมีอะไรก็ต้องคิดเหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าผมอยากขายก็แปลว่าหยกต้องอยากขายเหมือนกันครับ
งั้นป้าขอกลับไปคิดดูก่อนนะ แล้วค่อยนัดมาคุยเรื่องนี้กันอีกที
โถ่ยทำไมมันยากเย็นขนาดนี้เนี่ย นี่ขนาดมันอยู่ในสภาพแบบนั้นมันยังมาเป็นตัวถ่วงความเจริญในชีวิตฉันอยู่ได้
ปล่อยมันไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะคุณ ไม่งั้นเราเองเนี่ยแหละที่จะไม่ได้อะไรเลย
ผมจะทำไงดีเนี่ยทองผมหมดปัญญาแล้ว
ถ้าสภาพมันเป็นแบบนี้ แล้วมันยังสร้างความเดือดร้อนให้เราได้ งั้นเราก็ต้องส่งมันกลับบ้านเก่าค่ะ
มันจะดีเหรอคุณ มันจะไม่บาปไปใช่ไหม
บาปกับรวย คุณเลือกอะไรคะ ทำตามที่ฉันบอกเถอะค่ะ เราจะได้ไม่มีก้างขวางคอ เราจะได้รักกันแบบสบายใจ แล้วคุณจะได้มีสิทธิ์บริหารได้เต็มที่นะคะ
โอเคครับที่รักตกลงตามนั้น
ป้ายืนยันคำเดิมนะคะ คุณปีเตอร์จะขายหุ้นได้ก็ต่อเมื่อหนูหยกยินยอมค่ะ ป้าช่วยได้เท่านี้ละค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หยกครับเดี๋ยวคุณกินข้าวก่อนนะจะได้มีแรง อีกสักคำนะ เออ อร่อยไหม ถ้าอร่อยก็กินเยอะนะ นี่
ป้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณปีเตอร์กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ขอบคุณครับป้าจุ๋ม ผมยังทำใจไม่ได้เลยครับ
นั่นสิคะ พวกเราก็ไม่คิดว่าคุณหยกจะจากไปเร็วขนาดนี้ โถ ยังสาวอยู่แท้ๆเลย สงสารคุณปีเตอร์เขานะคะคุณจุ๋ม คงจะทุกข์ใจน่าดู คุณจุ๋มคะ แบบนี้คุณปีเตอร์ก็ขายหุ้นบริษัทได้แล้วใช่ไหมคะ
คงยังไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะ ก็ในเมื่อคุณหยกไม่อยู่แล้ว อำนาจการตัดสินใจทั้งหมดก็ต้องเป็นของคุณปีเตอร์สิคะ
นั่นสิครับ ยังไงผมก็จะขายหุ้น ผมมีสิทธิ์ ป้าจุ๋มอย่ามาห้ามผม ผมจะขายทิ้งให้หมด
นายคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เพราะฉันยังอยู่
โยก นี่มันเรื่องอะไรกันทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
เธอต้อง รอได้ไงอะ
เสียใจด้วยนะ ที่ฉันทำให้พวกเธอผิดหวัง แล้วที่ฉันยังอยู่ดี ก็เพราะว่าฉันรู้ทุกอย่าง ว่าพวกเธอสองคนเล่นชู้
เราไปกันดีกว่าที่รัก เรามีคุยธุรกิจกับคุณป้าจุ๋มต่อ
ค่ะที่รัก แค่สองหยด รับรองแกได้หลับยาวยันชาติหน้าแน่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับที่รัก อย่าลงตักใส่ถ้วยเลย
ค่ะที่รัก
ทำกับฉันแบบนี้เลยเหรอ
ปีเตอร์คะ
ที่ฉันทน ไม่ใช่เพราะฉันยอม แต่ฉันแค่หาหลักฐาน มาเอาผิดพวกคนเลวอย่างพวกเธอต่างหาก
อะไร ใครเลว
นั่นสิ ฉันกับเนื้อทอง เราไปนแค่เลขากับเจ้านายนะ
ใช่ใช่ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน อย่ามาพูดดีกว่า
เหรอ แล้วใครว่าไม่มีล่ะ
ขอบคุณนะคะป้าจุ๋มที่ช่วยเหลือหยก
ไม่เป็นไรลูก ป้าก็ไม่สนับสนุนคนผิดศีลธรรมเหมือนกัน
คุณจุ๋ม อย่าหยกนี่พวกคุณสองคนรวมหัวกันโกหกฉันเหรอ
นี่พวกแกสองคนสมรู้ร่วมคิดกันหักหลังฉันสินะ
ฉันว่าพวกคุณมากกว่าที่หักหลังฉัน เสียแรงที่ฉันรักคุณปีเตอร์ คุณอยากได้อะไรฉันหาให้คุณตลอดไม่ว่าจะเป็นเงินทองหน้าที่การงาน หรือแม้แต่ชื่อเสียงที่เอาไว้เชิดหน้าชูตาในสังคม คุณนี่มันเป็นผู้ชายที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาแล้วปีเตอร์
นี่เธออย่ามาว่าคุณปีเตอร์นะ
เธอก็เหมือนกัน เลี้ยงเสียเข้าสุข ฉันอุตส่าห์เมตตาให้งานเธอแต่เธอกลับมาสวมเขาให้ฉัน เพียงเพราะความไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี
<laughs> นี่สินะที่เขาว่าชีวิตคู่ไม่ได้จบที่ทะเบียนสมรส เพราะคนไร้ศีลธรรม ถึงจะจดหรือไม่จดมันก็ทรยศกันอยู่ดี
เชิญรอรับผลการกระทำของพวกเธอได้เลย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเธอไม่ใช่พนักงานของบริษัทฉัน และนายปีเตอร์ นายไม่ใช่สามีของฉัน ฉันจะฟ้องหย่า
ฟ้องหย่า ใจเย็นๆก่อนนะหยกเราค่อยๆคุยกันก่อนดีกว่านะ
นะคะคุณหยกเนื้อทองขอโทษเนื้อทองผิดไปแล้ว
คนอย่างหลานสาวฉันรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เตรียมตัวไว้เลยนะฉันเรียกตำรวจมาแล้ว
ตำรวจ หยกอย่าแจ้งตำรวจเลยนะจะฟ้องหย่าฉันก็ได้แต่ฉันยังอยากมีอนาคตอ่ะ
ฉันสวยเพราะคุณเลยคุณมายุ่งกับฉันทำไม
นี่เนื้อทองตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะเธอนั่นแหละบอยฉันเอง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก